สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับบรรยากาศสวยมากนะครับ ตอน6 โมงนิดๆนะครับ เนี่ย อยู่ที่ ลานองค์ปู่นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ดูวิวนะครับ แล้วก็มีสวนมีโซลาร์เซลล์นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ทีมงานเราก็เตรียมแล้วนะครับ ผ้าท้ายบ้าน กันหนาวกันหนาว
เช้าอย่างนี้แหละ
กันหนาว ก็เดี๋ยวเราจะสวดมนต์กันนะ วันนี้เป็นวันพระนะครับ เราจะสวดมนต์หน้าองค์ปู่ปาริจิตนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสวยๆนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ ที่ลุงพลนำทีมยูทูบเบอร์นะครับ ร่วมกันทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำเป็นประจำนะครับ ก็คือสวดมนต์วันพระนะครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆให้กับ ผู้ติดตามหรือว่า FC นะครับ ได้ร่วมสวดมนต์ไปด้วยกันนะครับผมก็จะมีการไลฟ์สดของทาง YouTube เกือบทุกช่องเลยนะครับ จะทำการไลฟ์สดนะครับ เราดูบรรยากาศนะครับเนี่ย อันนี้คือหน้าสวนหย่อมนะครับ หน้าสวนหย่อม เดี๋ยวขออนุญาตดูเวลานิดนึงนะครับ ตอนนี้ 16เอ้ยไม่ใช่18 18:26 18:26นะครับ 18:26 ก็กำลังจะทุ่มหนึ่งนะครับ บรรยากาศที่ นาลุงพลนะครับ อากาศก็เริ่มเย็นนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้ว อัปเดต สถานการณ์ล่าสุดนะครับที่ นาลุงพลโอ้สวยมากเอ็มชอบมุมนี้มากเลยครับหน้าจอเลยนะครับพี่ FC สำหรับ FC ที่ชื่นชอบการเก็บรูปสวยๆไว้นะครับเนี่ย มุมนี้จะเห็นองค์ปู่ผ่าน ท้องฟ้า ที่เป็น สีออกชมพูชมพูหน่อยนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นสีที่สีสันที่สวยงามนะครับผมออกแดงๆสีชมพูนะครับ สวยมากนะครับ ก่อนที่ทีมของลุงพลนะครับ จะทำกิจกรรม ดีๆกันนะครับ วันนี้คือการสวดมนต์นะครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะเปิด สวิตช์ไฟนะครับ เดี๋ยวนะครับ มีแสงสว่างแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่นาลุงพลนะครับ
ค่ะจับจองที่นั่งค่ะ FC
นี่ยูทูบเบอร์เราก็มาเตรียมพร้อมกันแล้วนะครับพี่รอมพี่แอนแล้วก็ป้าไทยบ้านนะครับ
เราจับจองที่นั่งกัน
ก็เดี๋ยวลุงไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมา
ลงไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งเราก็คุยกับ FC ไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาร่วมสวดมนต์ด้วยกันค่ะ
นี่มุมนี้ก็สวยนะครับผมสวยมากสวยมาก
วัน ตอนวันจะลงแล้วเนาะ วันนี้ใส่เสื้อแขนยาวมาด้วยพี่น้อง หนาวค่ะหนาว อาบน้ำมาเมื่อกี้เอง อาบน้ำแล้วก็เย็นสบาย เย็นสบาย ไม่ได้ทาแป้งนะคะทาแต่ครีม เพราะว่า ไม่สดนะคะไม่สดเลยนะคะสด
ให้ดูหลายๆมุมนะครับขององค์ปู่ปาริจิตนะครับ เห็นบรรยากาศตอนพบค่ำนะครับพบค่ำ เราทิ้งให้ดูบรรยากาศสวยๆเลยไปเลยนะครับ นี่ครับก็อัปเดต ล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดที่นาลุงพลนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะครับ เป็น shop TP นะครับ shop TP ก็เดี๋ยว วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับทีมช่างก็ไม่ได้ทำงานนะครับก็พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้น่าจะลุยงานเต็มที่นะครับ พรุ่งนี้ลุยงาน แน่นอนครับผม อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ที่นาลุงพล สังเกตว่า YouTube หลายๆท่านก็จะมีผ้าห่มมีเสื้อกันหนาวส่วนตัวมานะครับ อากาศเย็นจริงเนาะ
จริง ถ้างั้นมันจะเย็นแบบเข้ากระดูกเลยอ่ะ
ใช่ใช่
จะนั่งสั่นเลย
กลางวันนะร้อน
อืม
ตกเย็นมาก็เริ่มหนาวแล้วเริ่มเย็นแล้ว เราก็รอนะครับรอ นะครับรอนะครับผม รอรุ่งนะครับ
สวัสดีค่ะน้องแอนคนสวยโอ้
แต่มาฟังพี่ล้อมร้องเพลงอ่ะร้องเลยร้องเลย
สวัสดีค่ะมาร่วมสวดมนต์ด้วยกัน วันนี้วันพระ 4-5 ค่ำ
ไม่ได้อายเขา
นะคะ
ไม่รู้จะร้องเพลงอะไร
เอาเมื่อกี้นี่แหละ
แต่เมื่อกี้จ่าเอ็มบอกก็รอพี่ก็เลยบอกว่า รอแล้วรอเล่า จะให้อะไรนะจะเฝ้าถึงพอสอไหน ไม่ได้พี่ร้องไปงั้นเอง <laughs> ร้องไม่ได้ไม่รู้จะร้องเพลงอะไร
สวัสดีค่ะน้องแอน
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
พี่
ก่อนสวดมนต์เนาะ
รอ ลุง
นะคะ BE นะคะสวัสดีจ้านี่
ครับผม
จ้า
ร่วมสวดมนต์ด้วยกันค่ะ
สัญญา
เดี๋ยวลุงไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง
ปีนี้
สวัสดี
มาเป็นขบวนเลยดู
เอาแล้วแอดลอมโดนลุม
มาเป็นขบวน
แอดลอมโดนลุม
มาเป็นแก๊งดู เดี๋ยวมีหก
น้องหมามาให้ FC เอ้ย
เจ้าถิ่นนะเนี่ยเจ้าถิ่นนะ
เจ้าทีเองต้องยอมเขาอะ
นะ
ยอมเขายอมเขา
วางโทรศัพท์ไว้ก่อนนะฮะ FC
พี่ศรีกูลสวัสดีค่ะคุณปริศ
โอ้โหดูภาษาด้านหลัง
ไม่ชัดเลยใช่ไหมคะ
ดู
FC เดี๋ยวแอดเปลี่ยนเครื่องใหม่เนาะ ลงเลยดีกว่าไหม เดี๋ยวขึ้นอีกเครื่องนึงก่อน
เจ้าถิ่นมาเฝ้านะครับผม แอดลอมถึงกับจับขากล้องไม่ทันนะครับเมื่อกี้
ตัวหนึ่งนี่เดินขึ้นวันนี้
<laughs>
เราหนีก็ปีนขึ้นมาบนอกยอด้อก
เอาแล วเอาแล้วพี่น้องโอ้
แย่งขนม